ร่วม pajonpai โดย Camela Sun and Sport Two Way Powder Cake SPF 20 ใหม่ Toyota Hilux Vigo Champ คานาซาวะหรือว่าเกียวโตน้อย เป็นอีกเมืองหนึ่งที่รุ่งเรืองทั้งทางด้านศิลปวัฒนธรรมในยุคเอโดะ นอกจากลวดลายวาดเส้นที่ปรากฏบนผืนผ้าไหม ตัดเป็นชุดกิโมโนชุดประจำชาติ และการทำขนมตำรับชาววังแล้ว คานาซาวะยังมีอีกหนึ่งศาสตร์แห่งศิลป์ที่นับว่าเป็นอัตลักษณ์ของแคว้นคากะค่ะ ศิลปะการแสดงที่มีชื่อเสียงแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของญี่ปุ่น ก็คือการแสดงโนค่ะ ซึ่งการแสดงโนเนี่ยนะคะ เป็นการแสดงที่มีมาตั้งแต่สมัยเอโดะ เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงให้กับเหล่าพวกซามูไร ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยนะคะซามูไรเป็นเสนาบดีหรือว่าเป็น คนที่คอยดูแลให้กับผู้ปกครองแคว้นคากะ ก็คือตระกูลไมดะนั่นเองนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาจัดให้กับในสมัยตระกูลไมดะสงวนไว้สำหรับการแสดงให้กับเหล่าซามูไร แต่ต่อมาก็ได้มีการจัดการแสดงข้างนอก เพื่อให้บุคคลทั่วไปสามารถที่จะชมการแสดงนี้ได้ ทาคาซาโกะค่ะเป็นชื่อของ ละครที่นิยมใช้แสดงในละครโนนะคะ เพราะว่าเป็นละครที่เขาเรียกว่าเป็นละครที่ให้คุณ เนื่องจากว่ามีแต่เรื่องคุณงามความดี แล้วนำโชคนำสิ่งที่ดีมาให้ เพราะฉะนั้นในงานมงคลต่างๆนะคะ ก็จะนิยมแสดงละครโนในบทบาทของเรื่องนี้ ซึ่งแต่แรกเลยเนี่ยพอเปิดเวทีมานะคะ ก็จะมีตากับยายสองคน มีหน้ากากใส่ไว้นะคะ เสร็จแล้วพอเรื่องดำเนินไปเนี่ยนะคะ ตาเนี่ยก็จะเปิดเผยออกมาจาก บทบาทของตานะคะ จะเปิดร่างออกมากลายเป็นพระเจ้าค่ะ ซึ่งมาเพื่อที่จะประทานความสงบสุขให้แก่มวลโลกมนุษย์ แล้วก็นำสิ่งดีสิ่งงามมาให้กับโลกมนุษย์นั่นเองค่ะ นี่ก็คือเรื่องยอดฮิตของละครโนนะคะ เสริมอีกนิดนึงค่ะ การแสดงละครโนเนี่ยนะคะ ตัวละครเรียนไปแล้วว่ามี 3 ตัวด้วยกันหลักๆนะคะ 1 2 3 แล้วเสร็จแล้วด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเวทีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังออกไป เขาเรียกว่าเป็นเวทีของนักดนตรีค่ะ นักดนตรีก็จะมีเครื่องดนตรีอยู่ 4 ชิ้นด้วยกัน ถือได้ว่าเป็นออเคสตราของอุปรากรญี่ปุ่นหรือละครโนอันนี้นะคะ ส่วนทางด้านข้างๆค่ะ นั่งเรียงอยู่นะคะ ก็จะเป็นคอรัสนะคะ ผู้ร้องประสานเสียง หรือว่าร้องควบเสียงนะคะ อาจจะมี 4 คนก็ได้หรือมากที่สุดก็จะมี 8 คนค่ะ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยนะคะ จะเป็นส่วนเชื่อมระหว่างเวทีนะคะเขาเรียกว่าเป็นบันไดค่ะบันไดเชื่อมระหว่างเวทีหลักทางด้านหน้านี้ เฉียงไปทางด้านหลังค่ะซึ่งเวทีแห่งนี้นะคะจะใช้เป็นสถานที่สำหรับให้ตัวละครเข้าออกจากเวทีเพื่อที่จะมาแสดงแล้วก็กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังฉากค่ะในขณะเดียวกันนะคะเวทีนี้การแสดงละครก็สามารถที่จะแสดงเลื่อนไปทางบริเวณเวทีก็ได้อีกนัยยะหนึ่งที่มีเวทีนี้เขาบอกเป็นความหมายของการเชื่อมโลกแห่งความจริงก็คือทางด้านที่ออกไปนอกเวทีนะคะคือชีวิตจริงส่วนเมื่อเชื่อมมาทางฝั่งนี้ฝั่งเวทีก็คือโลกแห่งจินตนาการว่าเราอยากจะให้เป็นยังไงอยากจะให้เกิดสิ่งดีสิ่งงามขึ้นสิ่งที่เป็นคุณแก่เราขึ้นนี่ก็คือเรื่องราวและก็ ลักษณะของการแสดงละครโนค่ะซึ่งกำเนิดก็คือสำหรับพวกซามูไรค่ะ แล้วคราวนี้เราก็มักจะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมละครโนจะต้องมีแต่คุณตาคุณยายคนแก่คนสูงวัยสูงอายุทั้งนั้นเลยเพราะเขาบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนเราเนี่ยจะตายเมื่ออายุอย่างน้อยๆไม่ค่อยมีใครที่จะอยู่จนกระทั่งแก่เฒ่าจะสังเกตว่าเวลาจะให้พรนึกย้อนไปเมื่อประมาณ หลายสิบปีที่แล้วคนไทยเราก็เช่นเดียวกันมักจะบอกว่าอยู่จนแก่จนเฒ่าเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาก็เช่นเดียวกันค่ะเขาก็ถือว่าคนที่สามารถอยู่จนเป็นคนแก่คนเฒ่าได้เนี่ยนะคะก็มีไม่มากเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ได้น่าจะเป็นคนที่มีบุญซึ่งเป็นตัวแทนของพระเจ้านั่นเองค่ะก็เลยการแสดงละครโนเลยมาในรูปแบบของคนสูงอายุแล้วก็มาร้องเพลงเพื่อที่จะให้พรกับ คนทั่วๆไปให้มีความสุขความเจริญมีความสงบสุขมีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ พาวิเลียนริมแควรีสอร์ทกาญจนบุรี